แต่เก่าอึ่งเผาจะบ่อยู่ลึก นี่เห็นบ่ อึ่งเผา ใส่ถัง โอ้ยอึ่งมันหลายนี่ โอ้มันตื่นเลยตัวนี้ ขวดมันใหม่บ่ มันอ่อนใหม่มันออกเมื่อคืนนี้เอากินแมงเมา อืม ตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย อืม อึ่งเผา
สบายดีพี่น้องมาสุขุอยู่คนคือเก่าพี่น้องเอ๋ยทางฝั่งลาวฝั่งไทยผู้อยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ต่างประเทศก็สบายดีคือกันเด้อพี่น้องมามื้อนี้สิพาพี่พี่น้องมากิน ต้มอึ่งพี่น้องต้มอึ่งอึ่งเผาพี่น้องเอ๋ยนี่ อึ่งแม่ไข่ก็มีอึ่งบ่ไข่ก็มีพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันพี่น้องเอ๋ยมากินนำกันบรรยากาศอยู่โคกอยู่ป่าอยู่นาพี่แหละพี่น้องเอ๋ยอันนี้ก็แม่นน้ำจิ้มพี่น้อง อันนี้ก็แม่นมะละมะเขือกับมะแตงมา แซ่บๆนำกันพี่น้องมา กำลังหิวข้าวตอนเที่ยงพี่น้อง แมงวันนี่ก็โพดอยู่ใส่กระน้ำค่อยไปกับข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ย นี่ข้าวเหนียวก็ บ่ได้หนึ่งไม้พี่น้องเอ้ยหนึ่งแต่เช้ามาพี่น้องมาแซ่บๆซดน้ำกันจักบัดอืม เบิ่ง โอ้ย เข้าท่าพี่น้องเอ้ย อึ่งเผาพี่น้องอึ่งเผาภายในเคยกินพี่น้อง แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็แม่นแม่นน้ำจิ้ม อืม ไข่มันพี่น้อง มีไข่มันเห็นบ่ อืม มาแซ่บๆนำกันพี่น้อง อืม ข้าวเหนียว โอ้ยข้าวทาพี่น้องเอ้ยกำลังหิวข้าวตอนเที่ยง แมงวันพี่น้อง อืม อืม แซ่บพี่น้องเอ้ย อืม ตัวน้อยมันพี่น้อง โอ้ยแมงวันก็ขึ้นมาหลายแท้ พอดีคำเลย อืม ชดน้ำพี่น้องเอ้ย เข้าท่าคักปานหยัง อึ่งเผาขุดเอาพี่น้อง ฝนตกมันสิออกกินแมงเม่าพี่น้องเอ้ย หลังจากมันมันออกกินแมงเม่าแล้วมันก็สิลงไปอยู่บ่เลิกพี่น้อง ก็ไปขุดเอามัน มาต้มพี่น้องเอ้ย อืม มากินนำกันเด้อพี่น้อง มันสิกินบ่หมดเด้อเนี่ย มันหลาย บางตัวกระดูกแข็งพี่น้องเอ้ย แขวยังหักพุ่นแหละพี่น้อง อืม อยู่ใส่ก็มีแมงวันพี่น้องเอ้ย นำข่อยไปตลอด ใครในตะลงกินอยู่น้ำมันบ่นำไปพี่น้อง คันอยู่โคกมันสินำไป อืม โอ้ยแมงวันหลาย กระดูกแข็งพี่น้องเอ้ย แห้งเจ็บแขวอยู่แล้ว อืม บ่ได้ถ่ายคลิปสองมื้อพี่น้องเอ้ย เป็นไหมอืมแมงวันหลายพี่น้องเอ้ยอืมเบิ่งยากหลายพี่น้องก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปได้อึ่งมาเช้าหกตัวพี่น้องเอ้ยไปขุดอึ่งอืมกระดูกแข็งพี่น้องตัวแข็งก็แข็งเด้กระดูกอึ่งคันตัวน้อยใครอยู่พี่น้องเอ้ยกระดูกมันสิอ่อนอืมหน้าฝนและแมงวันมันสิหลายพี่น้องอืมโหดจังเนาะ อึ่งก็ต้มใหม่ๆนึงได้แต่ว่ามามาตอมข่อย มีทั้งตัวน้อยตัวใหญ่พี่น้องเอ้ยแมงวันก็ได้